ฟ้าลิขิตหรือพรหมลิขิตคำนี้อาจจะฟังดูโรแมนติกในชีวิตจริง แต่ในโลกของกีฬามันกลับหมายถึงช่วงเวลาที่เหนือความคาดหมาย เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับ สาวไทย ทีมฟุตบอลหญิงที่วันนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ระดับชาติ เมื่อสถานการณ์กลับตาลปัตรจากความสิ้นหวัง กลายเป็นความหวังอีกครั้งเมื่อผลการแข่งขันจากอีกสนามหนึ่งเปลี่ยนเส้นทางของพวกเธอให้ได้ไปชิงแชมป์โลก อย่างเหลือเชื่อและนั่นทำให้ทั้งประเทศต้องตะลึงกับปาฏิหาริย์แห่งลูกหนังที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน เรื่องราวเริ่มต้นจากการแข่งขันฟุตบอลหญิงรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีที่สาวไทยต้องลงสนามในรอบสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งในตอนนั้นสถานการณ์ไม่สู้ดีนัก เพราะทีมไทยอยู่ในอันดับที่ สาม ของกลุ่ม โอกาสเข้ารอบดูแทบเป็นไปไม่ได้เลย ต้องอาศัยปาฏิหาริย์ถึงจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้ ทุกอย่างอยู่ในมือของโชคชะตาพวกเธอทำดีที่สุดในสนามยิงประตูได้สองลูกและคว้าชัยชนะเหนือคู่แข่งในเกมสุดท้าย แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่เพียงพอหากผลในอีกสนามไม่เข้าข้าง หลังจบเกมผู้เล่นสาวไทยหลายคนถึงกับหลั่งน้ำตา บางคนยกมือไหว้ฟ้าบางคนยืนกอดกันร้องไห้กลางสนาม พวกเธอรู้ดีว่าทำเต็มที่แล้วเหลือเพียงสิ่งเดียวที่ควบคุมไม่ได้ นั่นคือ ผลการแข่งขันจากอีกคู่ ซึ่งจะเป็นตัวตัดสินว่าพวกเธอจะได้ไปต่อหรือไม่ ทุกคนกลับเข้าห้องแต่งตัวด้วยหัวใจที่สั่นไหว ความเงียบปกคลุมอยู่ในห้องก่อนที่เสียงโทรศัพท์ของสตาฟโค้ชจะดังขึ้น พร้อมกับรอยยิ้มและเสียงตะโกนสุดเสียงว่า ได้ไปต่อ ข่าวดีถูกส่งต่อภายในไม่กี่วินาที เสียงเฮดังลั่นสนามเมื่อผลการแข่งขันอีกคู่หนึ่งจบลงแบบพลิกความคาดหมาย ทีมคู่แข่งที่มีแต้มเหนือไทยกลับพ่ายแพ้อย่างไม่น่าเชื่อ ส่งผลให้สาวไทยแซงเข้ารอบในฐานะทีมอันดับสองของกลุ่มโดยอัตโนมัติ ความฝันที่เหมือนหลุดลอยไปกลับฟื้นคืนอีกครั้ง ราวกับฟ้าลิขิตให้พวกเธอได้ไปต่อในเส้นทางชิงแชมป์โลกที่รออยู่ โค้ชของทีมกล่าวหลังเกมด้วยน้ำตาแห่งความปลื้มปิติว่า นี่คือรางวัลของความพยายามทุกคนในทีมเชื่อว่าปาฏิหาริย์มีอยู่จริง แต่เราก็สร้างมันขึ้นมาด้วยเหงื่อและหัวใจของตัวเอง คำพูดนั้นสะท้อนจิตวิญญาณของทีมฟุตบอลหญิงไทย ที่ไม่เคยยอมแพ้แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังที่สุด พวกเธอไม่ใช่เพียงนักเตะแต่คือแรงบันดาลใจของเยาวชนทั่วประเทศ ที่แสดงให้เห็นว่าความเชื่อและความพยายามสามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้ เมื่อข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปทั่วโซเชียลมีเดีย คนไทยทั้งประเทศต่างร่วมแสดงความยินดี คอมเมนต์นับแสนพุ่งขึ้นภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง แฟนบอลต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่แหละหัวใจนักสู้ตัวจริง บางคนถึงกับกล่าวว่านี่คือ โมเมนต์แห่งชาติ ที่จะถูกจดจำในประวัติศาสตร์ฟุตบอลหญิงไทยไปอีกนาน ไม่ใช่เพียงเพราะได้ไปชิงแชมป์โลก แต่เพราะมันสะท้อนถึงความศรัทธาในทีมชาติและความสามัคคีของคนไทยทั้งประเทศ เบื้องหลังความสำเร็จนี้ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าประทับใจ การฝึกซ้อมอย่างหนักตลอดหลายเดือนก่อนทัวร์นาเมนต์ การต่อสู้กับสภาพอากาศและความกดดัน รวมถึงการต้องรับมือกับคำวิจารณ์ที่ว่าทีมไทยอาจยังไม่พร้อม แต่สาวไทยทุกคนกลับใช้คำพูดเหล่านั้นเป็นแรงผลักดันในการพิสูจน์ตัวเอง พวกเธอลงสนามทุกนัดด้วยหัวใจที่เด็ดเดี่ยว เชื่อมั่นในกันแอละกันจนกลายเป็นพลังแห่งความเชื่อที่ทำให้เกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นจริง หลังจากได้รับสิทธิ์ไปชิงแชมป์โลก ทีมไทยจะต้องเตรียมตัวครั้งใหญ่ การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่แค่การไปแข่งขัน แต่มันคือภารกิจในการแสดงศักยภาพของฟุตบอลหญิงไทยให้โลกรู้ว่าประเทศไทยสามารถยืนอยู่ในระดับโลกได้ โค้ชวางแผนเข้มข้นทั้งการฟื้นฟูสภาพร่างกายและการวิเคราะห์คู่แข่งในรอบต่อไป เพื่อให้ทีมพร้อมที่สุดสำหรับการต่อสู้บนเวทีระดับโลก นักเตะหลายคนเผยความรู้สึกสุดซึ้งต่อครอบครัว แฟนบอลและคนไทยที่ส่งแรงเชียร์พวกเธอบอกว่า เราไม่ได้เล่นเพื่อตัวเองแต่เราเล่นเพื่อธงชาติไทย คำพูดเรียบง่ายแต่กินใจทำให้หลายคนถึงกับน้ำตาซึมเพราะมันคือหัวใจของนักกีฬาอย่างแท้จริง การต่อสู้ไม่ใช่เพียงเพื่อชัยชนะ แต่เพื่อเกียรติยศของชาติ เมื่อมองย้อนกลับไปเหตุการณ์นี้สะท้อนสิ่งสำคัญในชีวิตและกีฬา คือ อย่ายอมแพ้จนกว่านกหวีดสุดท้ายจะดังขึ้น เพราะไม่มีใครรู้ว่าฟ้าจะลิขิตอะไรไว้ให้เราในตอนจบ ทุกอย่างสามารถเปลี่ยนได้ในพริบตา เหมือนที่สาวไทยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า แม้จะไม่มีใครเชื่อในตอนแรกแต่สุดท้ายพวกเธอก็ทำให้โลกต้องยอมรับในหัวใจของนักสู้ ปัจจุบันทีมไทยกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนทั่วประเทศ โรงเรียนฟุตบอลหญิงหลายแห่งเริ่มได้รับความสนใจมากขึ้น สื่อทั้งในและต่างประเทศเริ่มหันมาพูดถึงศักยภาพของนักเตะสาวจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะทีมไทยที่สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ได้อย่างน่าภาคภูมิใจ นี่ไม่ใช่เพียงความสำเร็จของทีมฟุตบอลหญิง แต่เป็นชัยชนะของทั้งประเทศที่ได้เห็นพลังแห่งความสามัคคี ความฝันและความเชื่อ เมื่อเสียงเพลงชาติไทยดังขึ้นในสนามชิงแชมป์โลกที่จะถึงนี้ ไม่ว่าจะผลออกมาอย่างไรสาวไทยก็ได้พิสูจน์แล้วว่าพวกเธอคู่ควรกับคำว่า ทีมชาติไทย อย่างแท้จริงฟ้าลิขิตให้พวกเธอก้าวสู่เวทีโลก และจากนี้ไปทุกก้าวต่อไปจะไม่ใช่แค่เส้นทางของนักเตะหญิงกลุ่มหนึ่งอีกต่อไป แต่จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยทุกคนเชื่อว่า ถ้าไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาวันหนึ่ง ฟ้าอาจลิขิตให้เราคว้าความฝันได้เช่นเดียวกัน